あなたという季節の流れ。
สวัสดีครั
สวัสดีคร
ับ
บ
ก็อยู่กับพวกเรา TAGs Channel ครับ และอยู่กันในช่วงโมเรื่องเมะนะฮะ
โมเรื่องไหมนะครับผม
ก็อนิเมะที่เราจะมาพูดคุยกันในวันนี้ฮะ ต้องบอกว่า เป็นเรื่องไหนไปไม่ได้นะฮะ นอกจากตัวนี้เลยนะครับ
อ่า
Blue Box นะฮะ หรือว่ากล่องรักวัยใสนะฮะเออก็ต้อง
กล่อง วัยใสนี่ แค่ชื่อเรื่องก็
ชื่อเรื่องก็หวานแล้ว เออนะครับ
หวานแล้วบ่งบอกเลยว่าวันนี้เราจะมาแนะนำการ์ตูนแนวไหนกันประมาณนี้นะครับ
ใช่ครับ แต่ว่าก่อนที่เพื่อนๆจะไปรับชมคลิปวิดีโอนี้ครับ ก็ฝากช่วยกันกดไลค์แล้วก็กดติดตาม TAGs Channel ให้กับพวกเราด้วยนะฮะ จะได้ไม่พลาดวิดีโอคอนเทนต์ถัดไป
ครับ
นะครับ รวมไปถึงเกมแล้วก็อนิเมะอื่นๆด้วยนะฮะ
ถูกต้อง
แต่ก่อนที่เราจะไปเข้าเรื่องกันแม็กในวันนี้ก็ต้องบอกว่าคือถ้าถ้าพูดกันว่าตามตรงเลยนะ
อ่ะ
คืออย่างพวกเราเนี่ยที่ที่ดูอนิเมะเนี่ยก็จะแบบแบ่งสายกันดูนิดนึง
อ่าใช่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 
คือคือตัวกูเนี่ยก็ชอบในเรื่องของการ์ตูนที่เป็นโชเนน
อ่า
อ่ะปล่อยพลังโน่นนี่นั่นแต่ประกาศเลยวันนี้นะฮะ
แหม การ์ตูนสายหลักมา
ผมเข้าสู่สายหวานรัก
เปลี่ยนสายครับ love comedy rom-com เต็มตัว
love แบบนี้เรียบร้อยแล้วเต็มตัว <laughs> นะฮะหลังจากที่ได้ดูไป
อืม
บอกเลยว่า
ไหนความรู้สึกเป็นไงตอนดู
สนุกมาก สนุกมากสนุกตั้งแต่
อืมชอบเลยจิกหมอน
ชอบชอบเลย สนุกตั้งแต่ตอนแรก
อืม
คือดูตอนแรกปุ๊บไม่ถึงห้านาทีสนุกแล้ว
ติดเลยแล้วก็ไม่ทำงานทำการ
เออ ก็ไม่ต้องทำอะไรแล้ว ก็คือดูไปเรื่อยๆ ตอนนี้ก็รอติดตามอยู่นะครับอ่ะเดี๋ยววันนี้ให้แม็กเล่าหน่อยดีกว่าว่าที่มาที่ไปของ
นะครับ
Blue Box เนี่ยเป็นอย่างไรบ้างครับ
โอเคนะครับผมก็กับเรื่องนี้นะครับ Blue Box นะครับกล่องรักวัยใสนะครับผมก็จะถูกเขียนโดยอาจารย์มิอุระโคจินะครับผม
อืม ครับ
ซึ่งตัวอาจารย์แกเนี่ยก็เขียนเรื่องนี้มาตั้งแต่ปี สองพันยี่สิบเอ็ด แล้วนะครับก็ถามว่านานไหมก็ถือว่าไม่นานนะครับเป็นถือว่าเป็นมังงะที่ตีพิมพ์มาได้แค่ประมาณสักสามปีกำลังจะสี่ปีเองนะครับผมซึ่งที่น่าแปลกก็คือเรื่องนี้ถูกตีพิมพ์ในนิตยสารโชเนนจัมป์ด้วย
อื ม ไม่นานไม่นาน ครับ อ่า
ซึ่งอย่างที่รู้กันว่าคือโชเนนจัมป์อ่ะก็คือเป็นนิตยสารสำหรับพวกแบบการ์ตูนการ์ตูนแบบการ์ตูนสายหลัก
ครับครับ
อยู่แล้วก็นานๆทีจะมีหลุดมาให้เห็นเป็นอย่างเรื่องแบบแนว rom-com แบบนี้นะครับผม
อืม ครับผม
ซึ่งก็ถือว่า เป็นอีกหนึ่ง การ์ตูนหนึ่งอนิเมะที่ถือว่าทำออกมาได้ได้ดีมากเลยนะครับ
อืม
ซึ่งเรื่องนี้เนี่ยปัจจุบันนี้เนี่ยก็จะมีถ้าตอนนี้จะมีทั้งหมดสิบเจ็ดเล่มแล้วในญี่ปุ่นนะครับผมแต่ถ้าของประเทศไทยเนี่ยตอนนี้จะออกมาทั้งหมดประมาณสิบเอ็ดเล่มแล้ว
ครับ ครับ อืม ที่แปลไทยแล้ว
แล้วภายในชายที่แปลไทยนะมีสิบเอ็ดเล่มนะครับผมแล้วก็สิ้นเดือนนี้
ครับ
สิ้นเดือนพฤศจิกายนนะครับก็คือกำลังจะเตรียมออกเล่มที่สิบสองแล้ว
อ่ะ ครับผม
นะครับก็ถือว่าถือว่าออกมาเร็วนะสามปีแล้วออกมาสิบสองเล่มนี้ก็ถือว่าเร็วพอสมควรเลยนะครับผมซึ่งพอดัดแปลงเป็นเวอร์ชันอนิเมะแล้วเนี่ยครับผมก็จะถูกนำมาดัดแปลงโดยสตูดิโออย่าง
เร็วเร็ว ใช่ อืม
Telecom Animation Film นะครับผม
ครับ
ซึ่งก็จะมีผลงานดังๆอย่างเรื่อง Orange นะครับหรือว่าเป็น
อืม
Tower of God
Tower God นะครับ
อ่าประมาณนี้นะครับก็รับประกันได้เลยว่างานภาพเนี่ย ดี
อืม
อย่างที่ตอนนี้หลายๆคนถ้าสมมุติว่าตอนนี้มันอาจจะ ดูไปแล้วสักปล่อยออกมาแล้วกี่ตอนนะห้าตอน
หกตอนหกตอน
หกตอนแล้วนะครับก็งานภาพนี้บอกได้เลยว่า ดูเดือดสวยมาก
เออ ครับผม
แต่มันก็ยังจะมีความในเนื้อเรื่องอะถ้าที่เท่าที่กูไปดูมาก็คือมันยังมีความเป็นใส่เป็นภาพ
อืม
สาม ดี เข้าไปอยู่
ใช่คือ
อ่ามันจะมีแบบเป็น สาม ดี มีผสม
อ่า
สาม ดี เข้าไปด้วยไม่ใช่แบบวาดเพียวๆอย่างเดียว
ใช่คือ นอกจากนั้นเนี่ยก็คือตัวงานภาพก็ต้องบอกว่าเขาทำออกมาได้แบบดีมากๆนะ
อืม ใช่เลยครับผม
คือไม่ว่าจะเป็นตัวละคร
อืม
คือการโฟกัสของฉากตัวละครต่างๆเนี่ยในแต่ละฉากนะครับที่ทำออกมาเนี่ยคือโฟกัสได้ดี
อืม ใช่แล้ว
เออ และนอกจากนั้นเนี่ยสิ่งแวดล้อมต่างๆ สถานที่ต่างๆที่แบบ ตัวละครเขาดำเนินเรื่องไปเนี่ยคือสถานที่มันทำออกมาได้แบบ
อืม
คือสมจริงมากๆนะคือถ้าใครเคยดูอ่าตัวจูจุสึก็จะเห็นว่าเฮ้ย
ใช่นะครับ
ฉากของจูจุสึเนี่ยที่เป็นฉากในญี่ปุ่นจริงๆอ่ะคือแม่งแบบมันแบบนั้นเลยอ่ะแต่อันนี้คือแบบคิดว่ามันอันเนี้ยกูว่ามันแบบมันดีเข้าไปอีกเออ
โอ้ยน่าอินมากเลยนะนี่อินมากเลยนะ
จริง อันนี้ อวยล้วน
ก็อย่างที่บอกอย่างอย่างที่บอกไปครับก็คือเรื่องนี้มันเรื่องงานแบบลายเส้นตัวละครแววตาตัวละครหรือว่าการแสดงสีหน้าของตัวละครเนี่ยคือมันดีมาตั้งแต่เวอร์ชันของมังงะแล้วล่ะคือมังงะก็ถือืว่าเป็นอีกหนึ่งเรื่องที่เป็น
ๆครับ อืม อ่า อ ม
love แนวแบบ love comedy ที่แบบลายเส้นแบบลายเส้นคมลายเส้นชัด
ครับ อ่า
เน้นวาดสีหน้าตัวละครอะไรประมาณอย่างนี้นะครับผม
ครับผม ครับผม
ซึ่งภาพรวมของเนื้อเรื่องเรื่องนี้นะครับก็มันจะเป็นเรื่องก็เนื้อเรื่องตามสไตล์แบบรั้วโรงเรียน
อ่ะ จุดเริ่มต้นดีกว่าเออจุดเริ่มต้น
อ่าจุดเริ่มต้นเลยก็คือมันเป็นสไตล์แบบเรื่องรั้วโรงเรียนนี่แหละ
อ่าครับผม
หลักๆในรั้วโรงเรียนเป็นความเป็นเป็นแบบแนว love comedy ที่จะมีผสมอีกแนวหนึ่งเข้าไปด้วย
ใช่ ก็คือ
แนวกีฬา
กีฬาใช่ครับ
ใช่ครับผมประมาณนี้คือต้องเกริ่นก่อนว่าเรื่อง Blue Box เนี่ย
อืม
แรกเริ่มเดิมทีแล้วอ่ะมันเป็น one shot มาก่อน
อ่า
อ่าพวกการ์ตูน one shot เนี่ยก็คือเป็นการ์ตูนที่เหมือนแบบอาจจะเป็นเหมือนนักเขียนเขาเขียนมาเป็นเหมือนแบบอาจจะ เขียนมาแค่ตอนเดียวแล้วถ้าสมมติว่าเรตติ้งมันดีหรือว่า
อืม
อะไรนู่นนี่นั่นมันดีอย่างเงี้ยเขาก็จะมีโอกาสที่จะพัฒนาต่อไปที่จะเป็นแบบเนื้อเรื่องซีรีส์ยาวต่อไปนะครับผม
ก็ไปทำต่อใช่ไหม อ่า ครับครับผม
ซึ่งตัว one shot เนี่ยก็สามารถหาอ่านได้นะครับผมทั่วไปเลยนะครับตามเว็บไซต์ทั่วไปนะครับผมเพราะว่า
ครับ อืม
อย่างของเวอร์ชันซีรีส์เอเป็นแบบตอนเป็นมังงะเล่มแล้วเนี่ยตัว
ครับ
one shot ก็คือจะโดนตัดออกไป
อ๋อ
ซึ่งเนื้อหาก็จะมีเปลี่ยนแปลงไปแบบนิดๆหน่อยๆแต่ก็คือยังยังคงยังคงเหมือนเดิมคอนเซปต์เหมือนเดิมอยู่ก็คือนางเอก
เล็กน้อยนะ อืม
นางเอกของเรานะครับผมก็คือคาโนะจินัสึ
ครับ อืม
นะครับผมกับพระเอกชาเป็นรุ่นพี่อ่าเป็นรุ่นพี่แล้วครับแล้วก็พระเอกคือ
รุ่นพี่รุ่นพี่ อ่า
อิโนมาตะไทกิ
เออ
อ่านะครับผม
เฮ้ย อันนี้เขาบอกพระเอกนางเอกเรียบร้อยแล้วเหรอ
ไอ อันนี้ไอเราก็
อ่ะถามสงสัยสงสัย
ไอเราไอไอเราก็ขี้ อ่าก็เป็นว่าตัวดำเนินเรื่องตัวดำเนินเรื่องหลักอ่าเป็นตัวตัวหลักละกันก็คือสองคนเนี้ย
เออ อ่าตัวหลักแล้วกันเออ
ในเวอร์ชั่นของ one shot นะครับก็คือจะคล้ายๆเดิมก็คือจะเป็นอ่านักเรียนมัธยมนะครับผมซึ่งอยู่ในชมรมกีฬา
ครับ อืม ครับ มัธยมอ่า มัธยมปลายครับผม
อ่ามัธยมปลายรู้สึกว่าถ้าเป็นใน one shot อ่ะพระเอกอ่ะจะยังอยู่แค่มต้นอยู่
อ่า
จะอยู่มสามส่วนตัวตัวจินัสึเนี่ย
ครับ นางเอกจินสึ
ก็คือจะอยู่มสี่เขาก็จะอยู่ชมรมเป็นเหมือนแบบเวลาเขาซ้อมเป็นโรงเรียนที่เหมือนแบบ
ครับผม อืมเป็นโรงเรียนกีฬาอยู่แล้วใช่
เวลาเป็นโรงเรียนกีฬาทีเนี้ยโรงเรียนกีฬาเนี้ยมันดันมีโรงยิมเดียว
ต้องบอกงี้ อ่าถูก
เวลาซ้อมหรือว่าอะไรพวกนี้เขาก็จะซ้อมจะรวมหมดนะครับผมซึ่งข้อแตกต่างแรกแรกเลยนะครับระหว่าง
รวมหมด ครับผม
one shot กับเวอร์ชันธรรมดานะครับก็คือใน
อืม
one shot เนี่ย พระเอกจะไม่ได้เล่นแบดมินตัน
อ่าถูกครับ
อ่าแต่พระเอกอ่ะจะไปเล่นวอลเลย์บอล
ใช่ครับคือเหมือนกับว่าคือตอน
ประมาณนี้
เล่าดีไหมเนี่ย ไม่ควรนะเออเออเอาเอาคัตตามนี้ดีกว่า
ประมาณนี้
เออเดี๋ยวมันจะเข้าเนื้อเรื่องไปไกล
อ่ะ โอเค นั่นแหละครับ
อืม
ส่วนตัวเนื้อเรื่องที่ถูกดัดแปลงออกมาแล้วนะครับก็จะมีความเพิ่มเติมในส่วนของเหมือนแบบความเป็น love comedy เข้าไปเนื้อเรื่องหลังต่อจาก
ครับ
one shot นะครับไม่เชิงเป็นเนื้อเรื่องต่อกันขนาดนั้นมันเหมือนแบบแค่เอาคอนเซปต์ของอันเนี้ย
อ่า อืม
ที่มีรุ่นพี่รุ่นพี่นางเอกเนี่ย
ครับ
เล่นอยู่ชมรมบาส
อ่า
แล้วก็ตัวพระเอกที่อยู่คนละชมรมกันอะไรเงี้ยบังเอิญมาเจอกันทุกเช้าตอนซ้อมกันนะครับแล้วก็เกิดเป็นความรู้สึกดีๆนู่นนี่นั่นอะไรก็พัฒนาต่อกันไปนะครับผม
อ่า ครับผม ครับ อืม อ่า ครับ เป็นแรงบันดาลใจแหละอืมของทั้งคู่
ซึ่ง อ่า ใช่ประมาณนี้นะครับผมซึ่งเนื้อเรื่องก็อย่างที่บอกครับมันจะมีการผสมผสานกันระหว่างความเป็น
ครับ
love comedy
อ่า
กับเป็นการ์ตูนกีฬาซึ่งการ์ตูนกีฬาเนี่ย
ครับ
ก็ไม่ใช่แค่เหมือนแบบแค่เล่นๆไป
เออ
ทั้งสองคนเนี่ยมีความฝันก็คืออยากจะไป inter high ด้วยกันนะค่รับผมก็คืออยากจะไปแข่งระดับของแบบระดับเขตของระดับจังหวัดอะ
ใช เหมือนเออเหมือนเหมือนเออเหมือนระดับจังหวัดนะครับ
ประมาณนี้ นะครับผมเขาก็เลยเหมือนแบบต้องทำตามความฝันในการแบบเป็นนักกีฬาโดยที่ว่าเหมือนแบบก็มีเรื่องแบบรักๆใคร่ๆมาพวกเนี้ยให้มาแบบ
ครับ อืม ใช
กระชุ่มกระชวยด้วยประมาณนี้นะครับก็เลยจะเป็นเหมือนเป็นอีกหนึ่งอนิเมะที่แบบดูดูแล้วรู้สึกเหมือนแบบได้สองรสชาติในตัว
่ ครับ ผ่อนคลายใช่ได้สองรสชาตินะครับ
ประมาณนี้ อืม
อ่ะและ นี่ก็คือทั้งเนื้อเรื่องแล้วก็ที่มาที่ไปของอนิเมะเรื่องนี้นะครับ
ครับ
เพราะฉะนั้นเนี่ยวันนี้มาโมเรื่องเมะครับสำหรับ Blue Box นะฮะ จุดเด่นของมันเลยนะครับที่เราอยากจะฝากให้เพื่อนๆเนี่ยเฮ้ยถ้าใครยังแบบไม่มีอนิเมะเรื่องไหนดู
อ่าสำหรับซีซั่นนี้
แล้วทำไม ตัวนี้ถึงเป็นอนิเมะเรื่องที่พวกเราเอามาแนะนำเดี๋ยวแม็กลองบอกให้เพื่อนๆฟังหน่อยดีกว่า
ก็อย่างที่บอกครับว่าอย่างตอนนี้ พวกอนิเมะแนว love comedy เนี่ยก็มีออกมาทยอยทยอยออกมาได้เรื่อยๆแต่เรื่องนี้
อืม ครับ
ต้องยอมรับเลยว่างานภาพในเวอร์ชันอนิเมะเนี่ยทำออกมาได้ค่อนข้างโดดเด่น
อืม ครับ
โดดเด่นฉีกไปกว่าแบบ เขาเรียกว่าอะไรกว่าอันนี้ตัดเรื่องของเนื้อเรื่องไปก่อนนะเอาเรื่องของแค่งานภาพอย่างเดียวก่อนเรื่องนี้ถือว่าทำออกมาได้ค่อนข้างโดดเด่น
เออ ใช่
นะแม้ส่วนตัวแล้วอ่ะจะไม่ค่อยชอบงานอนิเมะที่เป็นเหมือนแบบมีมีแบบเรื่องของ สาม ดี เข้ามาเท่าไหร่แต่ก็ยังพอให้อภัยได้เพราะว่า
อืมอืม ครับ
มันรู้สึกว่าสเกล สาม ดี ที่เขาทำมันจะเป็นแค่เหมือนตอนที่เหมือนแบบซูมเอาออกมาเป็นภาพใหญ่ๆหรือว่าเป็นเหมือนแบบ
อืม
เป็นเหมือนแบบ กล้องวิ่งเข้าไปให้เห็นคนเยอะๆอะไรแบบ feel ประมาณนี้นะครับแต่นอกนั้นน่ะไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของตัวละครการเรียบเรียงเอาจากเวอร์ชั่นมังงะมาเป็นดัดแปลงเป็นอนิเมะถือว่าทำได้ออกมาค่อนข้างโอเค
อ่าอ่า ครับผม ครับ อืม
ทั้งเรื่อง timing การเหมือนแบบจังหวะที่เจอนางเอกครั้งแรกที่นั่งอยู่หน้าโรงยิมอะไรเงี้ยไอฉากนั้นก็ทำดีเหมือนกันป่
อ่า ครับ ใช
ระมาณนี้ เดี๋ยวส่วนตัวของ
คือสำหรับผมอ่ะผมว่าถ้าใครที่
แอดมอส นี่
ไม่รู้นะคือคือดูดูอย่างที่บอกไปอะดูแค่ตอนเดียวตอนแรกคือติดเลย
อืม อืม
คือดูแค่ไปแบบไม่กี่นาทีก็รู้สึกว่าเฮ้ยอนิเมะเรื่องเนี้ยน่าดูและสนุกแน่นอนซึ่ง ในทุกทุก อี พี ที่ออกมาเนี่ยคือไม่ผิดหวังเลยสัก อี พี เดียว คือมันดูได้ต่อเนื่องกันแบบยาวๆนะครับ แล้วก็ถ้าใครที่ ชื่นชอบอยู่แล้วเนี่ยผมว่าเรื่องนี้ก็จะไม่ทำให้คุณผิดหวัง
นี่
ส่วนใครที่แบบว่าเออนี่ความรู้สึกเลย
เอาให้สุดเอาให้สุด เออเออ
ก็คือส่วนใครที่แบบไม่เคยดู
อืม
คือแล้วมาดูเนี่ยหนึ่งเลยคือมันได้ในเรื่องของกลิ่นอายของอนิเมะ
อืม
แบบแนว love comedy เนี่ยสมัยใหม่
อืม
คืองานภาพก็ต้องบอกอย่างที่อย่างที่แม็กบอกคือมันค่อนข้างที่จะสมจริง
อืม
มันไม่เหมือนดูอนิเมะแล้วเป็นอนิเมะ
อืม
เออมันมันประมาณนั้นเลยนะครับ อ่ะนี่ก็
สุดยอด โอ้ยสุดๆโอ้ยสุดๆนะครับสรุปใครนางเอก
อีกหนึ่งสิ่งที่อยากจะแนะนำให้เพื่อนไปรับชมนะครับ เออ <laughs> ก็ต้องตามไปดูตามไปดูนะครับตอนนี้ก็สามารถรับชมได้ทาง
ตามไปดูกันนะครับผม
Netflix
อ่าใช่แล้วนะครับผมแล้วก็อีกหนึ่งข่าวดีนะครับผมสำหรับเรื่องการ์ตูนเรื่อง
เนาะ แล้วก็ช่องทางอื่นๆครับ
Blue Box นะครับก็คือตอนนี้ข่าวออกมาเขาประกาศออกมาเป็นที่แน่นอนแล้วล่ะว่ามันจะออกมาทั้งหมดยี่สิบห้าตอน
ครับ อืม ดูกันจุกๆฟินแน่นอน
ใช่ก็คือข้ามไปเลยสองซีซั่นแน่ๆนะครับผมซึ่งก็น่าจะยาวไปอาจจะดีไม่ดีอาจจะตามมังงะเวอร์ชันแปลไทยทันด้วยซ้ำนะครับผมส่วนสำหรับใครที่เหมือนอ่านแล้วรู้สึกว่าอยากจะไปตามเก็บในเวอร์ชันมังงะต่อนะครับผมก็สามารถหาซื้อกันได้นะครับผม
ใช่ยาวๆ เออ เออนะครับ อืม ใช่ตอนนี้ก็ยังมีล่าสุดก็คือปัจจุบันเป็นเล่มสิบเอ็ด
อ่าเล่มสิบเอ็ดนะครับแล้วก็
อ่าแล้วก็เดี๋ยวรอสิ้นเดือนนี้
สิ้นเดือนสิ้นเดือนพฤศจิกายนก็จะออกประมาณเล่มที่สิบสองมาแล้วนะครับผมแล้วก็
ครับ อ่า ครับผม
ถ้าสมมุติว่าเหมือนแบบของเวอร์ชันญี่ปุ่นไปแบบถึงเล่มสิบเจ็ดแล้วอะผมคิดว่าก็เดี๋ยวเขาก็คงจะแบบทยอยไปออกมาเรื่อยๆไม่นานขนาดนั้นนะครับ
อืม ครับ ครับก็คอยติดตามกันได้นะครับสำหรับอนิเมะเรื่องนี้นะครับซึ่งพวกเราก็มองว่า
อืม
เป็นอนิเมะอีกหนึ่งเรื่องเลยที่น่าสนใจมากๆในซีซั่นนี้นะครับและอย่างที่บอกไปเมื่อสักครู่คือฉายยาวด้วยยี่สิบห้าตอน
ใช่ ใช่ครับ
ดูกันแบบข้ามซีซั่นไปเลยนะครับ
ดูกันจุกๆอืม
อ่ะสำหรับใครที่ ติดตามพวกเรานะครับก็ตามเข้าไปดูกันได้นะครับสำหรับอนิเมะ Blue Box เนาะไม่ใช่
อ่ะ
Blue Lock นะ Blue Box นะครับเออนะครับแล้วก็
ไม่ใช่บูอ่ะ
สำหรับคลิปวิดีโอในวันนี้ครับก็น่าจะประมาณนี้นะครับเดี๋ยวเราเจอกันใหม่เดือนหน้านะครับกับอนิเมะเรื่องไหนที่น่าสนใจก็ฝากเพื่อนช่วยกันติดตามนะครับกดไลค์แล้วก็กดติดตาม
ครับ
TAGs Channel ให้พวกเราด้วยนะครับวันนี้ผมแล้วก็แม็กเนี่ยต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ